ช่วงนี้ครับติดตามรับฟังครับเรื่องของงาน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า สร้างสีสันศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินะครับ แล้วก็งาน Welcome Opening Thailand Biennale สองพันยี่สิบห้า นะครับ รายละเอียดของงานจะเป็นอย่างไรนะครับ พูดคุยกับท่านเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่ได้ติดตามในรายการเช้านี้ ผมนายเรวัต อารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ ท่านคะสำหรับงาน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า งานครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างคะต่อจังหวัดภูเก็ต
งานครั้งนี้ คนภูเก็ต และ พี่น้องคนไทยที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ต ก็ จะรองานนี้เพราะว่าในประเทศไทยนั้นเราจัดมาทั้งหมดสามครั้ง ครั้งแรกที่จังหวัดกระบี่ครั้งที่สองจัดที่โคราชครั้งที่สามเมื่อล่าสุดที่จัดที่เชียงรายนะครับ ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนั้นรวมกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาคมศิลป์ชาวศิลปินในพื้นที่ต่างๆนั้น ได้ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะของานนี้นำมาจัดที่ในจังหวัดภูเก็ตในปลาย ปีนี้จนถึงวันที่สามสิบเมษายนปีหน้าครับ
ครับ จุดเด่นของงานที่ภูเก็ตเนี่ยถ้าเราเทียบกับครั้งก่อนๆนะฮะที่เชียงรายที่กระบี่เนี่ยจุดเด่นของภูเก็ตมีอะไรบ้างฮะ
จุดเด่นภูเก็ตนี้เราต้องมองเป็นสอง ภาคส่วนใหญ่ๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคน ไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งทั่วโลกเนี่ยรู้จักจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างดี ในส่วนที่เรา นำมาเสริมในการจัดงาน เบนนาเล่เนี่ยผมก็คิดว่ามันจะเป็นส่วนดีเป็นการยกระดับ สู่ World Art Tourist Destination ต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านคะแล้วงานนี้เนี่ยจะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของภูเก็ตในระดับนานาชาติอย่างไรได้บ้างคะ โดยเฉพาะเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ผมผมคิดว่างานงานนี้เนี่ยนอกเหนือจากจังหวัดภูเก็ตเนี่ยที่มี หาดทรายสวยงาม ทิวทัศน์ที่งดงามอยู่แล้วนะครับ รวมถึงน้ำใจคนภูเก็ตเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการเสริมเป็นการยกระดับทำให้คนเนี่ย สิ่งที่ชอบด้านของ งานศิลปะต่างๆเนี่ย หรือเราจะสร้างประติมากรรมเอาไว้ตามจุดต่างๆของจังหวัดภูเก็ตตามที่กระทรวงวัฒนธรรมได้มาดูนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้แรงจูงใจของคน ทั้งคนในพื้นถิ่นของเราหรือนักท่องเที่ยวชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศหรืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าแฟนคลับของศิลปินนั้นที่มาอยู่ในภูเก็ตนั้นจะสร้าง ระดับเขาเรียกยกระดับของการท่องเที่ยวให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ครับไฮไลท์ของผลงานอะไรบ้างครับที่ประชาชนควรตั้งตารอชมกันครับ
ผมคิดว่าหนึ่งศิลปะของเอ่อศิลปินของทั่วโลกที่จะมาอยู่ประมาณแปดกว่าท่านเนี่ยครับที่จะมาในภูเก็ต แล้วก็สองเนี่ยเนื่องจากต้องยอมรับว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยไม่ไม่เคยมีมีแต่มีแต่ประติมากรรมเพียงชิ้นเดียวเองอยู่บริเวณเอ่อเขาเรียกว่าปลายแหลมสะพานหินที่เป็นตัวกระเชออยู่ที่เป็นเขาเรียกว่าวงเวียนหอยอ่ะครับ
ครับ ฮะ
ซึ่งซึ่งมีมีชิ้นเดียวเองในจังหวัดภูเก็ตทีนี้การจัดงานครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าทางจังหวัดก็ดีหรือเอ่อท้องถิ่นเราก็ดีหรือสมาคมศิลป์ก็ดีภาคเอกชนก็ดีเนี่ยก็ร้องขอจากกระทรวงวัฒนธรรมว่าเที่ยวนี้เนี่ยเราไม่เหมือนกับที่สามแห่งในประเทศไทยที่จัดมาก่อนคือจัดแล้วมาก็จบแล้วจบเลยแต่ว่าเราจะขอด้านไอ้เรื่องของประติมากรรมเนี่ยเอาไว้สักสี่ห้าจุดประมาณนี้ครับ
ค่ะ ท่านคะแล้วสำหรับงาน Welcome Opening ล่ะคะที่ปีนี้จัดภายใต้แนวคิด My Phuket Island of Art ค่ะ ที่จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบหก นี้ค่ะ อยากให้ท่านเล่ารายละเอียดของงานนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ในการจัดงานเรื่อง Welcome Opening เนี่ยมีขบวนพาเหรดเป็นขบวนงานศิลปะโดยซึ่งขบวนที่ถูกสร้างขึ้นโดยชาวศิลปินร่วมกับพี่น้องประชาชนในชุมชนในแต่ละอำเภอในแต่ละตำบลนั้นออกมาเขาเรียกว่าอย่างงดงามเล่าเรื่องตั้งแต่ในอดีตของภูเก็ตตั้งแต่ยุคภูเก็ตเป็นป่าเป็นเหมืองแล้วก็เป็นเมืองของการท่องเที่ยวครับ
อืมค่ะ
ครับ กิจกรรมในงานเปิดตัวในครั้งนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจฮะ
ผมว่าขบวนพาเหรดของเราที่ผมได้กล่าวถึงพวกนี้เนี่ยเอาเอาเขาเรียกว่าเอาซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละพื้นที่ออกมาร่วมกับชาวศิลปินเนี่ยออกมาทำให้ชาวจังหวัดภูเก็ตหรือนักท่องเที่ยวคนไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศได้เห็นตรงจุดเด่นจุดนี้ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วทำไมในการจัดงานครั้งนี้เราถึงเลือกสถานที่ที่เป็นลานมังกร แล้วก็สี่แยกธนาคารชาร์เตอร์ในเมืองเก่าภูเก็ตคะท่าน
อ๋อเนื่องจากว่าลานมังกรนี้ก็ภูเก็ตนี่ก็เปรียบเสมือนคนที่เขาพูดว่าภูเก็ตเนี่ยเหมือนกับตัวมังกรอยู่แล้วแล้วก็ได้มีตัวมังกรเนี่ยสร้างโดยเทศบาลนครภูเก็ตซึ่งเป็นจุดกลางระหว่าง
ค่ะ
ถนนคนเดินที่ดังมากที่สุดคือถนนถลางใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นทำไมเราต้องมาจุดที่บริเวณสี่แยกตรงจุดนี้ก็เพราะว่ามันเป็นจุดเช็คอินซึ่งคนคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยเวลามาภูเก็ตเนี่ยถ้าไม่มาถ่ายรูปเช็คอินที่แยกชาร์เตอร์นี่ก็ถือว่าไม่ถึงจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับ
อืมค่ะ ส่วนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะ มีบทบาทในการที่จะสนับสนุนหรือว่าร่วมขับเคลื่อนงาน Thailand Biennale Phuket ครั้งนี้อย่างไรบ้างคะท่าน
คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ร่วมกับเพื่อนท้องถิ่นต่างๆตั้งแต่อปทที่เรียกว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยก็ได้ สนับสนุน งบประมาณไปยัง สมาคมศิลป์หรือบางพื้นที่นั้นก็ได้จัดขึ้นมาเองร่วมกับ การจัดงาน Thailand Biennale สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ
ครับ แล้วความร่วมมือจากภาคส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับท่านฮะ
ผมต้องยอมรับว่าวันนี้ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชน ห้างร้านต่างๆรวมถึง การตื่นตัวของคนในภูเก็ตและ เจ้าของธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่างๆรวมถึงที่ผมดีใจมากก็คือศิลปินตัวน้อย แล้วก็คนนักเรียนนักศึกษาพวกกลุ่มนี้หันเข้ามาสนใจในเรื่องของงานด้านศิลปะครับ
ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ ท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต หรือว่านักท่องเที่ยวที่สนใจอยากจะมาเที่ยวงานนี้ไหมคะ ทั้งในแง่ของเรื่องกิจกรรม การเข้าร่วมต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยค่ะ
ผมเองก็ขออนุญาตเชิญชวน พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศเนี่ยครับว่า เที่ยวนี้เนี่ยในฝั่งอันดามันเนี่ยเรื่องของ Thailand Biennale เนี่ยนะครับยังไม่มี ในปีในห้วงเวลาเนี้ยยังไม่มีใครมาจัดทาง จังหวัดภูเก็ตร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนเพื่อนท้องถิ่นต่างๆจัดงาน เขาเรียกว่า Welcome Opening ในวันที่ สิบหก สิงหาเนี่ยเพื่อที่จะสร้างการรับรู้ก่อนที่เราจะเปิดงานจริงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณท่านเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่มาพูดคุยกันครับ วันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือ
สวัสดีครับ
เรื่องของงาน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า สร้างสีสันศิลปะร่วมสมัยนานาชาติและ Welcome Opening Thailand Biennale สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จัดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ มีกิจกรรมเปิดตัวที่น่าสนใจมากมาย แล้วก็มีงานศิลป์นะครับ หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมจิตรกรรมที่จะแสดงให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ
ค่ะ อืม
งานใหญ่นะครับที่จังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ